ราคารองเท้านะคะ 7,990 สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ตอนนี้แม่อันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าของประเทศไอซ์แลนด์เนาะ พาน้องออลลี่มาดูรองเท้าคู่ใหม่ค่ะ รองเท้าคู่เก่าครับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูห้างเลยค่ะ ว่าห้างเขาคนเยอะหรือเปล่าเนาะ อันนี้รถเข็นนะคะ ที่นี่เขามีรถเข็นให้ยืมด้วยนะคะ ที่ไอซ์แลนด์นะคะ ที่ห้างเนาะ แต่อันนี้สำหรับเด็กโตนะคะ แต่ว่าแม่อันเจอคันนี้ก่อนแม่อันก็เลยให้น้องนั่งไม่เป็นไร มันดูแข็งแรงดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ห้างเขาปิดเร็วด้วยค่ะ ปิดประมาณ5 โมงหรือเปล่าวันอาทิตย์แม่อันไม่แน่ใจประมาณ5 หรือ 6 โมงเนี่ยค่ะ คนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นวันที่เขาลดราคาลดอะไรอะค่ะ คนเยอะมากค่ะที่เนี่ย ราคารองเท้านะคะ 7,995 โครนา มีเบอร์ 19 ครึ่ง โอ้ <laughs> เยอะ 6,900 อันนี้
That's pretty good.
เอาเรียกคู่ไหนลูก เรียกคู่สวยๆครับ ลองใส่รองเท้าครับ ไปลองเดินลูกลองเดิน ไม่อุ้มไม่อุ้มรับป่ะรับป่ะ
Yeah, 22 finnst þetta bara meira.
ได้แล้วเอาคู่นั้นนะคะ ใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่ากันเผื่อน้องโตเร็วเนาะ ที่ห้างจะมีมุมเด็กเล่นด้วยนะคะสองมุมด้วยกันเนาะ อันนี้จะเป็นมุมเล็กๆค่ะ อีกมุมหนึ่งเด็กจะเยอะ พาน้องออลิฟไปเล่นมุมนั้นมาแล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยเดินผ่านมุมนี้ก็เลยแวะหน่อย ร้านค้าในห้างปิดแล้วนะคะ ปิดตั้งแต่5 โมงเนาะนี่5 โมงนิดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมกลับกันแล้วค่ะ ได้รองเท้าออริแล้วก็พาออริมา เล่นกับเพื่อนๆที่มุมเด็กๆเนาะค่ะ ขับรถกลับบ้านกันแล้วครับ มาอวดรองเท้าใหม่หน่อย ออลี่ได้รองเท้าใหม่มาแล้วครับ อ่ะมาเอามาอวดหน่อยเร็ว ไหนอีกข้างหนึ่งโอ้เอาเบอร์22มาใหญ่กว่าเท้าหน่อย ไม่เยอะใหญ่กว่าเท้าประมาณนี้ ได้มาคู่หนึ่งครับมาม่าไม่ซื้อให้เยอะ ได้มาแค่คู่เดียว มันจะเปิดอ่ะมาม่าเปิดให้อ้าวเล่นแล้ว